เทศบาลนครแม่สอดก่อสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมและปรับปรุงถนนเส้นทางสายหลักในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรี ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยของเสาไฟฟ้าประติมากรรมส่องสว่างและการพัฒนาเส้นทางสร้างและปรับปรุงถนนสายหลักในพื้นที่เพื่อปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ในเขตเทศบาลนครแม่สอดให้สวยงามและเพื่อพัฒนาระบบคมนาคมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้ร่วมผลักดันโครงการการพัฒนาเส้นทางและปรับปรุงถนนครั้งใหญ่หกสายหลักในเขตเทศบาลนครแม่สอดซึ่งเป็นถนนการคมนาคมที่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพเพื่อพัฒนานครแม่สอดรองรับการพัฒนาประเทศและเขตเศรษฐกิจพิเศษสำหรับโครงการปรับปรุงซ่อมแซมผิวการจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตถนนสายสมัครสรรพการตั้งแต่สามแยกวัดดอนชัยจนสุดเขตสะพานเชื่อมกับบ้านหัวฝายกว้างเจ็ดเมตรระยะทางยาวสามร้อยสามสิบเมตร บวก หนึ่งพันห้าร้อย เมตรและโครงการปรับปรุงซ่อมแซมผิวการจราจร แอสฟัลติกคอนกรีตถนนสายอินทรคีรีจากสี่แยกไฟแดงเจ้าสัวเดิมไปจนถึงสามแยกบ้านพักในอำเภอแม่สอดกว้างเจ็ดเมตรระยะทางยาวสามร้อยสามสิบเมตรบวก หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเทศบาลนครแม่สอดเป็นเทศบาลนครในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอดจึงจำเป็นต้องปรับปรุงถนนหนทางให้เป็นเส้นทางแห่งการท่องเที่ยวและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งในโครงการต่อไปจำเป็นต้องนำสายไฟฟ้าสายเคเบิลเพื่อการสื่อสารลงดินเพื่อพี่น้องประชาชนชาวนครแม่สอดและต้องขอขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากที่ได้สนับสนุนงบประมาณมาในครั้งนี้ด้านนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีกล่าวว่าต้องขออภัยผู้ที่ใช้เส้นทางบนถนนอินทรคีรีด้วยเนื่องจากทางเทศบาลนครแม่สอดกำลังเร่งปรับปรุงสภาพพื้นผิวถนนและพัฒนานครแม่สอดเพื่อให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วย
วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดนะครับท่านดรเทิดเกียรติ ชินสรนันท์นะครับให้ออกพื้นที่มาลงมาดูการติดตั้งไฟประติมากรรม ตรงบริเวณสี่แยกเจ้าสัวเขตเทศบาลนครแม่สอดของเรานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางนี้นะครับถนนอินทรคีรีนะครับที่เราจะมีการก่อสร้างไฟประติมากรรมนะครับพร้อมที่จะลาดฟัดแอนติกหรือยางมะตอยนะครับในตั้งแต่สี่แยกเจ้าสัวไปจนถึงที่ว่าการหน้าหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สอดของเรานะครับ ก็ขอให้ผู้ใช้รถ ใช้ถนนนะครับก็ระมัดระวังในความปลอดภัยของท่านด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ถนนหนทางเพื่อให้ท่านได้ได้รับความสะดวกสบายและปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะครับก็ทางเทศบาลนครแม่สอดต้องขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่สัญจรไปมาอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะ สอบถามอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับโครงการติดตั้งเสาไฟฟ้าประติมากรรมค่ะ โครงการต่อไปเราจะทำยังไงต่อไปคะ
ไฟประติมากรรมเนี่ยเพื่อให้เมืองนครแม่สอดของเราสวยงามนะครับเราก็มีเป็นเป็นเป็นจุดจุดเป็นช่วงๆไปนะครับสี่แยกเจ้าสัวแล้วก็ชุมชนวัดหลวงชุมชนอิสลามแล้วก็ชุมชนวัดมณีนะครับเราก็จะทำให้เมืองแม่สอดของเราได้สวยงามนะครับแล้วเราจะมีการปรับปรุงพื้นผิวพื้นพื้นผิวจราจรนะครับในตั้งแต่ ตั้งแต่สี่แยกเจ้าสัวเนี่ยที่พูดเมื่อกี้นะครับไปจนถึงหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สอดงบประมาณเก้าล้านกว่านะครับเจ็ดสิบล้านบาทนะครับได้รับการสนับสนุนจากส่วนกลางนะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับที่ให้งบประมาณมาดำเนินการพัฒนาเทศบาลนครแม่สอดของเราครับ